การแสดงของ นางเอกวัยรุ่นหุ่นดาราชลธิชาบุตรวินัย ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจจากมิตรรักแฟนผู้ชมชาววัดกำแพงดินอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรที่สละเวลาอันมีค่ามาประดับเกียรติชมผลงานการแสดง
โอ้ไอตัวนู้นถึงขนาดต้องพาไปเลยเหรอแม่
ถ่ายรูปหน่อยมาถ่ายรูปหน่อย
ขอบคุณนะคะ
ตามด้วยจุ๋มจิ๋มเมืองพิจิตรครับ
ที่บ้านป่าไผ่ใครๆก็รู้ พี่กุล สวยรู้ ฉลวย ใบหน้าไรสิว ผิวก็สวยอยากมี ผัวรวยเหลือหลาย ฉันเบื่อถือเคี้ยวเกี่ยวข้าว กลัวหน้า ขาวขาวจะครำพี่กุลไม่ เอาทานงานการไม่ทำแต่งตัวมีสามือ เดินสาย ฉันเบื่อ น้ำพริกปลาเผา เหม็นคอน กินข้าวสาบควายอ่ะขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ รางวัลที่หนูได้มาเนี่ยหนูจะเอาไปทำอะไร
จีบสาว
จีบสาว จะอาศัยมึงได้ไหมเนี่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ให้ความรักความเมตตาน้องไดมอนด์นะคะขอบคุณมากนะคะน้องชายของน้องก้อนเมฆธนากรนะคะณบ้านป่าไผ่แห่งนี้ นี่มีชื่อว่าพี่กุล พี่กุลเป็นลูกสาวของแม่กรอย มีพี่กับเขาก็คือพี่ไอ้แก้ว น้องชายก็คือไอ้ก้าแล้วก็ไอ้เกียงทุกวันนี้ฉันบอกตรงๆนะเกลียดที่สุดก็คือพี่ไอ้แก้วพ่ออะไรรู้ไหมแม่ไม่รู้ว่าเป็นพี่หรือเป็นพ่อแกบเอ้ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
กูบอกตรงๆนะตั้งแต่กูเกิดมาเนี่ยนะแม่กูเนี่ยรักตามใจกูทุกอย่างแต่เกลียดที่สุดก็คือพี่ไอ้แก้วขัดขวางความสุขกูไม่ว่ากูจะไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เจอหน้ากูอีพี่กูตรงไหนด่ากูตรงนั้น
เออ ลุงไม่ด่ากลับเล่า
กูไปด่ากลับยังไงอ่ะ มันจะได้ฟาดแข้งใส่กูสิ
กับแม่เขารักมึงเนาะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอายังไงอะ
วันนี้ ที่วัดกำแพงดินนะเขามีงานกันกูได้ข่าวว่าเขามีสตริงมีดนตรี วันนี้ จะไปเต้นสตริง
ใช่
แต่เดี๋ยวก่อนกี่โมงแล้วตอนนี้
ว่า ก็ สองทุ่มไหมเนี่ย
จะสองทุ่มแล้วเหรอ
เออมันใกล้เวลาแล้ว
เอางี้ดีกว่า ไปขอสตังค์แม่รีบไปเที่ยวก่อนจะดีกว่า
เออ
ฉันชอบเที่ยวผิดหรือไง ฉันรัก ไหนเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีๆหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮเออีเยอีเยอีเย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  ไปหาแม่